แล้วเนาะนี่โอ้
โอ้ยอยาอิจฉาจ้า เป็นเบียร์แทนได้บ่
บริษัทเด้อ เอฟ ซี
กันหนุ่มกันนี่
อันนี้เป็นสบายดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับอริสาสาวน้อยเวียงจันทน์เนาะมื้อนี้จะพาทุกคนเนาะมา หานางเอกซ่องเบาเอกทีมงานบ้านนาเนาะเพราะว่าอริสาเคยเจอแล้วตอนนั้นครั้งแรกก็คืออยู่ที่อ่า
ธาตุหลวง
บุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะตอนนั้นก็เห็นกันแบบบ่โดนแป๊บเดียวแล้วก็อ่าผ่านผ่านแล้วก็มื้อนี้เนาะสิมาหาแบบถ่ายคลิปนำกันอีหลีจริงจังเนาะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เบาเอกก่อน
ครับ
เอาเบาเอก
สวัสดีครับ
จังใดมื้อนี้
วันนี้สีมาพานางเอกไปเที่ยว
อืม
ครั้งที่สองที่แก้มบุ๋มกับอลิสาจะได้เจอกัน แล้วก็พี่อนเน่อยากเจอด้วย
แม่มื้อนี้เราจะพาพี่อันแน่ไปด้วยไปน้ำกัน
สิพาไปคอของเดี๋ยวว่าอีเป็นอันนั้นกันทำเวลากัน
โอเค
ฮะแล้วก็เห็นสัน
เอาไว้กระเป๋า นี่ อันนี้คือ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกก่อนที่เจออ่าพี่แก้มบุ๋มเนาะว่า พี่อันนี้จะรู้สึกยังไง
ครับ
คาดว่าจะเป็นแบบไหน
คาดว่าก็จะคือเจ้าอ่ะ
ตอนแรกๆพี่อนเน่เห็นน้องแก้มบุ๋มอยู่ไหนหยุดหยุดช่องทางไหนครับ
ช่องเบาเอครับ
ครับ
ครับตั้งแต่ยังไม่ทำช่องตั้งแต่เป็นนางเอกช่องเบาเออ่ะแล้วก็ไปไทยด้วยกัน แล้วก็นั่นแหละน้องทนจนน้องทำช่องนะครับ
ครับ
ครับ
ดูแล้วน่ารักดีเนาะ
ใช่ครับก็เหมือนอลิสาตั้งแต่
<laughs>
อืม
ตั้งแต่เป็นนางเอกช่องเบาเอใช่ป่ะแล้วก็จนน้องแบบว่าเออแบบมาเติบโตตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
เราคาดคาดหวังว่าจะเหมือนอลิสาในเรื่องของความสามารถแล้วก็ความงามอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
ตอนนี้เนาะไผที่แบบบ่ฮู้จะเบิ่งซองผู้สาวอยู่ไสก็เบิ่งได้ที่ซองเบาเอเนาะจะฮู้เลยว่า ผู้สาวนั้นมันหาได้ในซองเบาเอทุกคน
พี่อนเน่ก็ได้
บอกไม่เดี๋ยวนี้พี่พี่ช่องคนทำไร่ทำนาทำสวนอะบอมีแล้วคนดูหายแล้วไปดูช่องเบาเอเพราะเบาเอเอาเมียทีสี่คนผู้ผู้สาวมงอะไม่
อืมหรอ เออ
<laughs>
ได้หมายถึงเบาเอนะหมายถึงว่าช่องเขาอะคนมงเอาเมียได้สี่คนอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
ก็เลยเป็นกระแส
ไม่อยากไป ดูเหรอ ตรงนั้นน่ะ
ไม่ อยากไปเบาเอเขาหัว
<laughs> อยากไป
เขาไม่ให้ไปเราอยู่หลวงพระบางไหมหรอ
หยุดหลวงพระบางครับ
เออ
ตอนนี้น้องน่ะสิไปเอาสามีใหม่ละมั้ง
เอา ไม่ต่อย
เอาเขาเขาจะเปลี่ยนสามีไม่ตลอดว่ะ
ก็ก็จะเติบโตเขาจะเติบโตแล้วนี่
เปลี่ยนง่ายแท้หวะ อ๋อ
ขนาดจะมีความมีครัวกันแล้วมั้งครับ
พี่ว่าจะให้เบาเอพาไปหาหน่อยนึงอ่ะ
แบ่งแบ่งกันเนาะแบ่งกัน
อาจจะ
แสดงว่าสองคนเข้าไปจะได้จะได้แปดคน
อาจจะ
ผมสี่พี่เนี่ยสี่ไง
ไม่ครับความสามารถไม่ถึงครับเท่าแล้ว
ว่า
เอาแล้ว
เท่าแล้วเท่าแล้ว
อย่าโบพี่อันนี้ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ยังเป็นแบบผู้บ่าวอยู่ ถ้าถ้าอยู่ลาวเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกลุงเขาเรียกพี่นะ
อุ้ย ผมจะอยู่ลาวแล้วเขาเรียกพี่ด้วยอ่ะอุ้ยเลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาถามเบิงตอน
ครับ
react พี่แอนเน่ตอนที่
ครับ
เออ
เจอกับ
เออ
แอบถ่ายนะแอบถ่ายไม่ถ่ายพี่เท่าไหร่กลัวแบบมีผู้บ่าวแถวนี้เขา
เปิดออกมาจับมือผู้บ่าวออกมาทำไง
ไอ้ไอ้อยู่นี่ก่อนแน่ <laughs> พี่ก็ไม่กล้าพูดแล้ว
เออพี่พี่กลับกันนะ
ไอ้สายไม่กลับกันนะให้เจอกันวันหน้า
ไม่เบิ่งไม่ได้
โอ้ยใสกว่าในกล้องเยอะเลยครับ
แล้วอยากรู้ว่าเอ้ยเป็นคนชนเผ่าใด
เดี๋ยว
อ๋อ แก้มบุ๋มเป็นชนเผ่ากะมูเด้อพ่อเป็นกะมูเซียงขวางแล้วก็แม่เป็นอ่าไทยเวียงจันทน์แต่ว่าแม่เป็นคนลาวแต่ว่าเว้าภาษากะมูได้ก็เลยว่าเป็นชนเผ่ากะมูเลย
ครับ
เราได้นิยมว่าแบบว่าไปแต่งงานแล้วพอ
แม่นแม่นแล้วก็ชุมชนหันมันจะมีคนกะมูหลายก็เลยว่าสื่อสารภาษากะมูตั้งแต่น้อยก็เลยว่าได้เลย
อืม
ให้พี่แน่ react หน่อย
พี่แน่ล่ะ อยากอยากอยาก
เจอเจอ
บ่เขายังยังบ่ฮู้ชื่อต้องว่า
สัมภาษณ์อะไรไหม อ๋อต้องต้องแนะนำพี่เขาก่อน
ต้องแนะนำ
ผมชื่อลุงอันแน่ครับ
อันแน่
ลุงครับต้องเรียกลุงด้วยครับ
พี่อันแน่ติ
เออ
คิดว่าเราจะปี
อ้าว
ให้ให้เอ้ยเดา
ดูตีนกาเป็นหลักนะ
เออสามสิบห้าป่ะ
โอ้ยเยอะไปปกติสามสิบต้นเขาก็ว่าเยอะแล้วเออ
เสาเก้า
เออประมาณนั้นแหละครับ
ยี่สิบเก้าอ่ะ
ครับแม่นแล้ว
อ๋อ
เจ้าเนี่ยเท่าไหร่เจ้าสาวเจ็ดเลยบอ
โอ้ย
ไม่มันได้ใกล้ๆกันไงไม่คือกันไง
เข้าสี่ปี
โอ้แถวหวา
แมนแมน
อุ้ยทำไมงามปานนางฟ้าสาวเก้าอ่ะ
ว้า
โอ้ยนี่ผู้บ่าวเราเลี้ยงไม่ดีให้กินมันเนี่ย
กินมัน
เออ
ชอบกินมันเป็นคนมันมัน
อ๋อเหรอ
เอาพี่เอ็นเอไม่เฉลยหรอก
ท่องมา
เอา
อายุเท่าไหร่
อายเขาให้คนดูเฉลยแล้วกัน
ให้ react ก่อนไหนบอกพี่เนี่ยดูมาแล้วเป็นยังไงเจอตัวจริงเป็นยังไงน้องแก้มบุ๋มมา
สวยตรงปกแล้วก็สมคำล่ำลือเจอนางงามมาก็เยอะบันทึกใจเท่านางงามกระบุเลย
พูดไปนะ
กระมุ
ต้องได้เลี้ยงข้าวแล้ว
อืม
ยังไม่ได้กินข้าว
โอ
นั่น
้ยโอ้ยเดิมกินข้าวแซ่บกว่ากินมันเด้อ
ฮะ
กินข้าวแซ่บกว่ากินมันเด้อ
อะไรก็
กินข้าวแซ่บก่อนกินมัน
กินข้าวอ่ะ
ไปไปกินข้าวซะนะ
เออ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ๊หมุมอ่าพาเที่ยวนะหรือว่าเราต้องพาเจ๊หมุมเที่ยวดี
ยังไง
เอาได้ก็ได้ก็ได้เพราะ
เออ
ก็
เออ
ว่าอาริสาเป็นเป็นคนชุมชนนครหลวงอยู่แล้ว
เที่ยวด้วยกัน
อ๋อเอาถามก่อน
แต่ว่าบอนที่เขาสิไปมื้อนี้น่ะอันนี้ก็บ่เคยไปคือกัน
เหรอ
อยากอยากไป
อ่าแล้ว
แก้มบุ๋มไปยัง
แม่ บ่อยากไป
แล้วแล้วเจ้าไปไหนบ่อยสุดเออ
ไปตอนเปิดใหม่แต่ว่ามันตอนนั้นยังบ่แล้วบ่แล้วเถื่อแต่ว่าตอนนี้แล้วแล้ว
อืมอยากเห็นแห้ง
เอา เอาเอาเอาลองไปเบิ่งเด้อ
แสดงว่าเอื้อยฮู้ทางไปละแม่นบ่
โอ้โห
อืม
โอเค
ค่ะ
อืมอ่ะไป
เมาดิมันเบิดแล้วนี่เนี่ย
มด เดี๋ยวไปเอาที่อื่นมาเหมาเลยทั้งทั้งหมดเลย
อันนี้พี่อันเน่เนาะซื้อ
มดมีผัวชื่อว่าอะไร
นกมาให้ปล่อย
บ่บ่ฮู้ชื่อฮู้แต่ว่ามีผัวคนเดียว
โอ้ อ่าผัวคนเดียวจริงเหรอ มันไม่ค่อยเนาะ
บ่แม่นเจ้ามีผัวคนหนึ่ง
โอ้ย
ผัวเขาหล่อเด้ผัวเขาหล่อเด้อ่า
โอ้ยเอ้ยจริงว่ะ
อ่าผัวเขาหล่อนะเจ๊จอยขาวๆอืม
อ่ะอ่ะคำถามที่สองอนุโลมหน่อย ลูกว่าชื่ออะไร
ไม่รู้ชื่อ รู้แต่แค่ติดตามเฉยๆจ้าอ่า
อ๋อครับอืม ไอ้คำถามละมดชอบกินอะไร
เอ้ากันยังก่อนอันยังพักอันยังก็นอนเดี๋ยวลืมละพัก
หัวหนูหัวหนู
โอ้หัวหนูป่ะ มูสโตะเออมูสโตะละอ่า
เออมูสโตมูสโตเออเอาเดี๋ยวปล่อยนกกันเด้อ
อ่าไม่เป็นไร
จับใจตังเอ้ยเขาก่อนนะครับเอ้ยโกสาแบบจำได้เลยยิ้มมาแต่ไกลกล่าวว่าไปทิ้งในเขายิ้มให้ผู้บ่าวหล่อๆนะที่ไหนได้
แม่ อ่า มาลาวก็ เอฟ ซี หลาย
เอ้
ที่ตอนนี้
ย ยิงเอ้ยลุงมี เอฟ ซี เด้อ อ่าไปไป
พี่ปิงเคยปล่อยนกไหม
เคยที่องค์พระ
ไอ้ไอ้ครอบครัว
ที่ว่าที่อ่ะ
หรอ
มีมีเจดีย์เหมือนกันใหญ่มาก
เขาเขาไปมีครอบครัวใหม่นะ
อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่
คือ
แสดงว่าติดตามมานาน
นี่หรอ
แม่นติดตามตั้งแต่โดนจ้ะขอบใจหลายๆเด้
มาครั้งที่สอง มาตั้งหลายรอบแล้ว
อ
นะแต่สากปล่อยเลย
แต่มาเพิ่งมาสองครั้ง
จ้า
อันนี้อันเท่าไหร่นะ
อันละหนึ่งร้อยบาทเจ้าเอาเลยจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทร้อย ดึงไม้ยาวไม่สูงข้างหน้าขึ้นเด้อ
เออเอา
นี่นี่ตัวเลขนี่
เอาให้เอ้ยกระสอบหน่อย
น้องอธิษฐานแล้วก็บอกชื่อแล้วก็ดึงดึงสองสามอันนี้ขึ้นเลย ดึงดึงไม้สามอันนี้ขึ้น
เอออ่าเทป
อ่า
เอ้ย
อธิษฐานด้วย
อธิษฐานด้วยสองสาว
อ่าบอกชื่อด้วยเด้อ
บอกซื้อเจ้าด้วยเด้อซื้อคนซื้อคนซื้อด้วยเด้อ ไอ้สาเพื่อนลุงด้วยเด้อ
โอเค
อันนี้ผู้สาวทางซ้ายนี่ซื้อชื่ออย่างคือว่านี่ก็อยู่แม่ฮ่องสอนเนี่ยผู้สาวเนี่ย
มาไปฟังไฟเป็นบ่
บอกผู้เดียวอุ้ยนกไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่มันจะกลับมาใหม่ไหม
ไม่ค่ะปล่อยแล้วไปเลยเจ้า
มันจะกลับมาไหม
มันจะกลับมาหาเอื้อยตอนตอนแรงว่ามากินข้าวแล้วเอื้อยก็จะมาขายต่อบอ
บ่บ่บ่ปล่อยแล้วไปเลย บ่ค่ะปล่อยแล้วไปเลยนกมา
เคยเลี้ยงเอาไว้หรือเปล่า
แพ้วะอันนี้ดูดูผู้สาวที่พันผู้สาวงาม
เฮ้ยไปมันไม่ออกอ่ะ
ดึงดึงไม้ออกเลยดึงไม้ออกเลยเดี๋ยวไปเองไปแล้ว
อุ้ยมันอยากอยู่อลิสา มันอยากอยู่กับอลิสาจังเลยอ่ะ
สวยมากเลย
แต่ว่าบนทางหน้ามันมีแบบว่าเหมือน
แล้วบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวเพิ่นไปเอง
แบบถือถือ จิกหัว
ดีว่ะ
แบบเอาแบบว่ามันมันเหมือนเจ็บ
มันอยู่ในกรงเนี่ยมันหลอก
ได้แล้วปล่อยแล้วเด้อ
ปล่อยแล
ปล่อยแล้วเด้อบ้อกเป็นหยัง
ว ไปแล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อไอ้ไอ้นี่ออนทัวร์เอ้ย
เอ้
ไอ้แน่ไอ้แน่
ไปเลยไปไปเที่ยวข้างในสวยมากเลยค่ะ
ย เออเจ้าเจ้าเข้าใจเลยเด้อขออนุญาตเดินไปเบิ่งกันเด้อ
โอเค
อ่ามี
นี่ฮอดพระธาตุหลวงแล้วก็อยู่กันครบหน้าครบตาแล้วเนาะนี่โอ้
ขอบคุณครับ โอ้ยยาอิจฉาจ้า เป็นเบียร์แทนได้บ่
เพื่ออีสานเด้อ เอฟ ซี
กระนุ่ง
อัน
เจ๊กิน
กระดิ่งเลย
นี้ไปซื้ออยู่ใส่นี่
หัว ซื้อข้างหน้า
อ่า
มากินหัว
อันจอดฟังนั้นว่ะแมันว่ะ
เด็กจอดอยู่นี่นะ
ก็ห้องแล้วจอดทั้งหลัง
แต่ว่า
ก็ว่าอยู่ขี่มาแล้วว่าอ้าวผู้หนึ่งซอกกันบ่เห็นละ
แต่ว่าเมื่อเช้านี่ฝนตกเนาะแล้วประเทศนี้สิ
อืม
ตกตกแต่กลางคืนเลยแต่เมื่อคืน
แดดแล้ว
อืม
นี้
อื ม
ฝนเป็นใจได้นี่นะ
อืม
เอาอากาศเป็นใจไปฝนเป็นใจ
ถ้าถ้าฝนบ่ตกนี่พี่อันนี้จะบ่ได้มาอยู่นี่แล้วนี่
เออตอนแรกอ่ะพี่จะพูดให้ฟังตอนแรกอ่ะพี่จะมาหาลิสาแค่ประมาณนิดเดียว
อืม
แล้วปรากฏว่าฝนอะตก
อืม
อืม
เด็ก
ตกก็เลยประมาณว่าเราเอ๋บอกอยู่ก่อนอยู่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยอะไรเงี้ยกันก่อนเดี๋ยวจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์หน่อย แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าพี่ได้อยู่นานๆเดี๋ยวจะพาแก้มบุ๋มมาเจอพี่แน่เผื่อว่าครั้งหน้าพี่แน่จะได้มีโอกาสมา
อื ม
เที่ยวหาแล้วก็แบบพาแก้มบุ๋มอ่ะเออไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
อาจจะได้มีโอกาสมาเป็นนางเอกช่อง พี่อันเน่ไป
ไม่กล้าหรอกบุญไม่ถึง
เฮาตีบุญบ่ฮอด
เนี่ย
อื
อืม
มคนดังนี่เนี่ย
พี่อันแน่นะอันจมหา ตลอดเลย ไปตามคลิปดูก็ได้
แม่นบ่
อืม
แก้มบุ๋มแก้มบุ๋มอย่างเดียวนะ
ขนาดนอนยังละเมอเลยแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มอ่ะ
ว่า
เรา
แม่นบ่
ไปย้อนดูคลิปเลยก็ได้
จะได้ตามไปเบิ่งคลิปแหละ
มันจะดีนะ
อืม
จะตัวถ้าตัวไปตรงนี้ก็วัดด้วยนะครับ
เอ๊ะเฮาตอนนี้เฮาอยู่วัดเด้
อลิสาถือว่าเป็นเที่ยวแรกเลยสิมาถ่ายคลิปจริงๆจังกับไอ้แก้มบุ๋มเนาะ
ถามไว้เด้อ
อืม
อืม
เป็นอะไรบอกกับพี่น้องเขาเนี่ย
ก็
ดีใจหลายแหละ
เห็นเห็นแต่ในอันช่องพ่อเอกเนาะที่ว่าอันไปเฮ็ดหยังก็ขับรถไถอีหยังอะอันนี้สักก็ไปตามได้ก็ไปขับรถไถคือกันได้
อื
เงิน
ม
แม่ตัวแน่
แต่วันนี้อันเราต้องมีโอกาสเนาะ
สวัสดีครับ
แม่น
โอกาสไปนำกัน
เพราะว่าเขายังบ่ได้ลุยแบบเขาเอิ้นว่าไป ผจญภัยนำกันนะนะส่วนหลายก็ โดนๆเนาะจับจุดแล้วก็เห็นกันบึดเดียวเห็นบึดเดียวแล้วก็ไปเพราะว่าต่างคนเนาะคืออลิสาก็มีเฮียนเด้ไปเวียกแล้วก็แก้มบุ๋มก็มีเฮียนไปเวียกเด้แล้วก็โดนๆก็หาเวลาไปเฮ็ดคลิปแต่ว่าคือเว้าหั่นแหละเนาะ
อืม
อันเวลาดีๆมันมักจะสั้นหั้นนะทุกคนเฮ้ยจักจะจังได๋
อืม
เนาะเวลาดีๆมักจะสั้น
แมนอยากได้ผู้สาวไปทำนาที่บ้านจังเลยอ่ะ
อืม
มื้ออื่นแก้มบุ๋มดำนาเด้
โอ้ยแท้วะ
<laughs> แม่น
อยู่ไส
ดำในเมืองเลยดำ
โอ้ยอยู่บ้านพุ่นน่ะไกล บ้านตัวเองเคยไปอันนั้นตัวเฮาหาปลานะ
หินหืบ
อืม
โอ้ยนะโอ้ยทางผ่าน
นั่น
เออ
พูดเป็นอย่างทางผ่านไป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 
<laughs>
แสดงว่าอันมื้ออื่นสิไปหินเหิบแม่นบ่
นางบ่แน่ใจน่ะเพราะว่ามันยังในช่วงมีเวียกลาแม่กะโทรกะทันหันถ้าว่าได้กลับถ้าว่าได้กลับก็จะเห็นอยู่ในคลิปเนาะถ้าว่าได้กลับก็
หาเวียกอยู่ อืม
เอาเสียลูกแล้วก็ได้กลับก็อย่าลืมมาลูกเคยฝากแม่เด้อ
ถ้าในคลิปถ้าในคลิปนี้ต้องไปเบิ่งอยู่ในช่องใด
อ้าว
ฮะ ลูกเคยนี่อยากได้คนไทยเห็นคนลาว
อีเมลหลักๆอีเมลก็อยากได้คนไทยแหละ
อืม
เป็นลุงได้บ่
เป็นเป็นคนอีสานหรือคนเว้าเว้าเว้าภาษากลาง
คนข้างๆนี่แหละ
อุ้ย
เดี๋ยวนะเราเองขออนุญาตซูมมาที่พระธาตุก่อน
สา สาธุ บุญญาวาสนามีขอได้เป็นอีหลีในแม่เนาะ
ถ้าใครหยอกใครอะแต่ว่าจะเข้าวัดแล้วหยอกเล่นไม่ได้ครับจะพูดอะไรก็ต้องเอาเรื่องจริงแล้วนะ
แม่นยกไหลบ่ได้แต่ว่า
เออ
บอกความในใจเลยซะ
หืม
บอกความในใจเลยซะ
ความในใจว่าไงดีอะ
เอามีอย่างก็เว้าออกมา
เอาลิสาว่ามาแทนค่อยที่จะจะว่าค่อยฟังอะ
เดี๋ยวนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี่ไง เขาจะเป็นคู่เวรคู่กรรมคู่ใหม่
อันนี้เป็นสักขีพยานวะ
ไอ้อันนี้พี่บอกก่อนนะความในใจพี่นะ พี่จะมาทำคอนเทนต์เออเขยลาว
อ่า
เออคราวเนี้ยมันก็แบบว่าต้องการผู้สาวงามๆมามาอยู่หน้ากล้อง
ผู้เข้า
อืม
เออ
ผู้เข้าร่วม
เออพวกเขาเริ่มเวรยังคู่คู่คู่เขาเริ่มกรรมนั่นแหละ เจ้าพร้อมปะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้คอนเทนต์ว่ะบ่แท้ว่ะ
เออ ก็ได้นะหันไปมองพระธาตุก่อนสิ เจ้าค่ะ
ไป
อุ้ย
ได้แล้ว
โอ๊ย โทษครับ ไปครับไปครับ
โอ้ยบ่เบิ่งบ่อันนี้เอาเกาะบ่เบิ่งน้องเลย
ไม่ปกติไม่ไม่ค่อยขนาดนี้ไง
แต่ว่าความรักเข้าตาจนมืนตาไม่ขึ้นเนี่ยประมาณนี้นะ
เออ ไม่พี่ถามเจ้าว่าเจ้าไปหยอกกับผู้บ่าวหลายว่าแบบเนี้ย
บ่ เขาหันส่วนอันส่วนหลายคอนเทนต์บ่าวไทยแล้วเขามัก
ก็ ในคลิปเจ้าก็มักตลอดอะเวลาบ่าวไทยมาแล้วเจ้าตัวบอก
แต่ว่าบ่ค่อยมีมีแต่ไอเอไอเอแล้วมีเจ้าของแล้วเด้
โอ้ เขาบอกเขาโสดอ่ะ
เอ้ากระเบิงดูเฮือนหอจนสิแล้วล่ะ
โอ
อืม
เอ้อ
ยเอาเป็นคอนเทนต์อยู่
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าคนใดเพราะมันหลายคน
คอนเทนต์เขาอ่ะเราถามเจ้าก่อน
คอนเทนต์
เออ
อ่ะเจ้าโสดแท้วะ
โสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
แน่ใจ
สดตอนนี้
นี่
นี่ต่อหน้าพระน่ะ โสดได้กี่มื้ออ่ะ
โสดอีหลี
เออ
โสดอีหลีนี่แหละ
อืม
จริงอ่ะ
จริง
สวยปานนี้แล้วไม่มีคู่หรือไม่มีคนชอบเนี่ยไม่ไม่เชื่อหรอก
เขาคิดว่าเขามันกระเทย
โอ้
เป็นไผคิด
แท้ปะนะ
เพราะว่าแบบว่าเขาว่าอันคือคือคือกระเทยคือกระเทยแปลงเพศ
อ่ะ หนูอลิสาหนูว่าเอ้ยเขามีแฟนจัง
คนงามมันก็ต้องมี
อืมมีคนชอบ
บ่มี บ่มี บ่มีดอก
อืม อืม
อีหลี
อีหลีนะ
ยืนยันนอนยัน
โอ้ย หน้าวัดแล้วนะตัวใครตัวมันนะเออวันนี้เจ้าอาจจะไม่มีก็ได้เอ้ยเจ้าอาจจะมีก็ได้
แม่น อยู่นอกนี่บ่มีเข้าไปในอาจจะมี
อุ้ย <laughs> อาจจะอีกแล้วนะ เดี๋ยวเข้าวัดแล้วครับร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วนี่เหงื่อแตกแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเข้าวัดหรือเป็นเพราะว่าแก้บุ่มกันแน่ครับทุกคน
แม่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราจะขอพรเขาจะเว้าในใจบางทีเขาเว้าในใจแล้วเขาเลียวเบื้องหน้ากันละอืม
อ่ะ
เบื้องหน้าก็รู้ใจสิวะ
เออเออตามนั้น
แบบห้ามห้ามว่าออกเสียงเด้เขาก็จับทูบแล้วก็เบื้องหน้ากันละอืม
โดยเจ้าตัว โอเคจะเดี๋ยวจะมีคู่เวรคู่กรรมคู่ต่อไปครับ
เขาเขาบ่เอิ้นว่าคู่สร้างคู่สาวะคู่เวรคู่กรรมแม่นบ่
อาจจะ
ว่าหากะเห็นกันบ่ฮอดนาทีใดแต่ว่าเคมีเข้ากันแล้ว
เออ อาจ
ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในที่พระธาตุหลวงแล้วเนาะตอนนี้ก็เข้ามาทั้งหมดเจ็ดคนเนาะมีอลิสามีน้อยแล้วก็ไอ้แก้มบุ๋มมีพี่ริงมีบ่อเอมี แม่แม่ก็มี คือ บ่ว่าสิเฮ็ดคลิปยามใดมายามใดก็ต้องได้มาแวะพระธาตุหลวงเนาะ
ครับ แม่ครับ ทำได้แก้มบุ๋มมั้ยเนี่ย ไอ้ผมอันมาจากรอบแล้วก็ไปอยู่
มาเออตั้งแต่ที่เราเอกมาทุกรอบอ่ะมา
มามาทุกรอบ มาทุกรอบ มามาจากรอบ
มา มาตอนนั้นหันบ่ได้เข้าในตอนนั้นแกบ่มามันแต่ว่าตอนนี้เข้าในเพราะตอนนั้นแม่นยามบุญเด้
แม่นปะ อืม อืม
มีได้ใส่สุดอยู่นอกคุณแต่ว่าบ่ได้ อันนี้ก็สวย
แต่คันเฮาใส่สุดนี้ก็งาม
อืม
มันงามไปอีกแบบ
แก้มบุ๋มสาธุก่อน สา
จ้า
ปิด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 มันเข้า
ธุ สาธุแล้วนะ
สาธุคอยได้ลูกเขย ไปตอนแม่
<laughs> ขอให้กลับไปไทย
เขาเขาต้องไปอันกราบเขาต้องไปกราบทางหน้ามันบอก
อ๋อครับ
มันบอก
เจ้าจะไปกราบมันวะ
เนี่ย
นี่หลายแจกอยู่มั้งไปแจกคนกันได้มั้ง
ไปกราบ
เจ้าขอพรยังเจ้าสาธุยัง
ไปกราบน้ำกันเหรอ เมื่อกี้เหรอ
เออ
สาธุแล้ว
ขอพรว่าไงเขาขอลูกเขยเขาได้ลูกเขยไปต้นอีแม่
ไม่ได้ไม่ได้ขอ แล้วได้แล้วเหรอ
ค่อยขอผู้ค่อยค่อยขอผู้สาวเรากลับไปไทย
อืม
อ่ะเจ้าต้องขอก่อนเจ้าต้องเออ
ขอ ขอให้รวย
อ๋อ
ขอ
ไหนหน้าตาเจ้าก็ไม่คิงพกเนาะ <laughs> ขอให้รวย
แบบ แบบอ้อมๆกับบ่ได้
เออแบบขอให้มีเงินพอกินพอใช้ก็ว่าแบบถ่อมตนหน่อยไม่ได้นะ
ขอขอให้รวยเลย
คอยทึกเหล็ก
รวยนะเออเออเอ้า
แต่ร้อยล้าน
แล้วแต่อลิสาว่า
วันนี้เลขพึ่งเลยจบ
เออได้พึ่งนะ
ว่าวัดวัดว่าแต่อายอันท่านนั้นเคยซื้อเลขบ่
ซื้อหลายเที่ยละ
เคยทึกบ่
บ่มีดวงทางด้านนี้เลย
ทึกแม่กิน
ถ้าเจ้าซื้อให้มันจะถึกเออเออค่อยอาจจะแบบ ยอมไปทำนาบ้านเจ้าเลย
บอต้องว่าว่าค่อยเห็นหน้าเจ้าค่อยกระถึกเลขแล้ว
โอ้ยถึกใจถึกใจบอถึกเลขเราเห็นนะเจ้าก็ถึกใจแล้ว
มันก็คือถึกเลขดี
เออคือการเนอะฟ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ
ไปซื้อเลขหอย
เลขอ่ะเลขหอยนะอ่ะวันนี้เลขหอยนะดูดิว่าจะถูกไหม
เห็นแก้มบุ๋มต้องซื้อเลขหอยนะ
ไม่อยากต้องซื้อเลขหวย
ทำไมต้องหอย
ผู้หญิงเด้
เออเดี๋ยวมันจางกันเขาห้ามกินหอย
หอยนางรมเอาเด้อ
เออ อ่ะเลขหอยวันนี้ผมจะซื้อตาแก้ว
ไอ้เอมีบ่เลขเลขนางหอยนางรม
มี
เออเอา
อยู่ไทยว่ะ
มีอยู่ป่ะ บ่มีดอกอยู่ไทยน่ะ
ซื้อเลขเด้เลขหอยหอยหยังหอยนางรม
เออ
ใครอยู่มาตอบว่าหอย จ้ะ
อลิสาบอกไม่ไปแล้วคุยกันสองคนเดี๋ยวมาพาหนูมาทำไมเนี่ยอลิสาบอก
ก็วินดา
เหมือนเป็นกขคเนาะ
เอา เอาไปไหว้พระก่อนเลยไปไหว้พระ
โอเค
บุ๋มนะครับในฐานะที่เป็นนางงามของที่นี่นะเป็นนางงามชนเผ่ากราบพระให้ดูแบบงามๆได้บ่
กับ
เข้าวัดบ่อยบ่ค่อยอยากดูเจ้าอ่ะเข้าวัดบ่อยบ่
กับบ่ค่อยได้เข้า เลยเข้าผับ
โอ้โอ้
วัดก็เข้าเหล้าก็กินเนาะ หรือว่าอะไร
กินน้อย
เออเอาเจ้าว่าเอาเจ้าว่าก่อนเจ้า
ว่าไว้พร้อมกัน
อ่าใครงามเจ้าดูเอา ฮะเอาเลยครับไม่ต้องรออ้ายเด้อ ดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้านะเจ้าเนี่ย
แสดงไฟสอนไป
แต่ก่อนค่อยบวชมาค่อยก็จะมักเบิ่งคนที่มาทำบุญเอาไหว้พระว่าใครเข้าวัดบ่อยไม่บ่อยอริสาขอพรจริงจังมากไว้ขอให้รวยครับถูกหวยครับอันนี้เบคหอยนะ
ไปทางลง
อ่ะโอเคได้เรื่องครับ
เอาหูบบ่เอาหูบบ่หรือว่าหันหันหน้าไปทางพีมันยังแสงก็ได้
ยายผม ยายผมขอพรเพิ่นว่าจังไดเมื่อกี้นะ
หึ
ขอพรพระว่าจังได
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
อืม
อะไรขอพรพาจะได้
ขอพรว่าจังไดเมื่อกี้นะเอาเรื่อง
เอาเรื่องจริงอ่ะกี้เจ้าขอ
อ๋
จริงเลย
ว่าไง
อืม
อคอยได้ลูกเคยมาตอนแม่อีเมเท่าแล้วอยากได้ลูกเคยไปไทยนา
สาธุสาธุสาธุ
อยากได้ลูกเคยฟังไทยเพิ่นอยากอัน
อันนี้ต้องบอกพี่ว่าพี่ต้องไหว้ด้วยป่ะเนี่ย
ใส่เงิน เพิ่นอยากเพิ่นอยากใส่เงินบาท
เวท
เออ
เพิ่นมักแห้งอันประยุทธ์จันทร์โอชา
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวในรถมีเยอะเลยอันกี้บอกอลิสาแล้วไอ้ใส่มาหนูในรถพี่มีเยอะเลยนะชุดทหารเต็มเลย
อ๋อ
เอา
อ๋อ
มีรอยกระสุนปืนเต็มเลยน่ะ
เออ
อุ้ยแต่ว่ากลางคืนเดินก็มีคนปา
มีมีคนนะย่างนำนำ
เออ
แม่ได้เงินบาทมันบาทคอบาทมือบาทอย่างอะนะ
เออ บาดตาบาดใจเด้อ
แม่ น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลากลับพระลายทีก็จะไปนะครับทุกคนประตูไซเนาะแม่นวะอ่า
แม่น
อ่ะ
ไปสอนไป
สองคนนี้
เขานบแล้วแล้วเป็นแบบฮ้อนๆตัวอยากกินส้ม
ไปซื้อมาสุ่ม
อ่าเนื้อคู่หรือเนื้อเปื่อยหรือเนื้อสดไปดิ
เนาะ
เนื้อคีกได้ไหม
ฮะ
เป็นเนื้อคีกไม่ได้หรอ
มุกอะไรของวัยรุ่นเนี่ยเนื้ออะไรนะ
เนื้อสด
เนื้อ เนื้อคีกเนี่ยไม่อยาก
เนื้อหมูได้ไหม
ซอยจุ
เป็นเนื้อคู่
อยากอ้าย
อ๋อเนื้อ
ไอ้าย
อ๋อ
ไอ้
อีหล่าอยากไอ้าย
เนื้อขี้เหรอ
ไอ้น้องอยากกินมักตอง
อย่าบุ
เอาเลยครับ
มีว่ะ
เอามาตองแหน่
มักกะท้อน
อ๋อ
ฉันบอกสาอะไร
ไอ้สาวมากยัง
เออเบิ่งหน่อย
เพราะว่าน้องนัดละ
ขอดูหน่อย มันมีหมากหยังแหน่
แข็งแรง
อ๋อจริงอ่ะ
นาย
เอาเลย
ภาษาไทยกระท้อนมันบอก
ไม่แล้วเจ้าเป็นหยัง
สาลาวกระทบ
หมักต้อง
พี่พิงเอาหยัง
เอาหมักมัน
บอกเอา
เอาเออ
เอาไหมให้แก้มบุ๋มนะ
ผงเท่าใด
สะเอาไหมให้พี่แก้มบุ๋มนะ
อ่ะ
ไอ้กินยัง
ถูกไหม
ให้กินอะไรก็ได้ที่เจ้ากินนั่นแหละ
น้อง
หยอก
อ่อนแน่แก้มบุ๋ม
น้องกินมักตองกับไอ้
อ่อนอายแน่
อืม
อ่อนอายแน่อีหล่าอยากกินหยังอ่อนอายแน่
อยากกิน
ไอ้กินมักนัดบ่
ไอ้ ไอ้ครับไอ้ครับตัวอีหล่าอยากกินบักโม่ไหมคะตัว
ไอ้ครับ
ครับ
จนได้บิน
ขับมาซะแหละ
ครับ
ผู้หญิงต้องว่าอันนั้นค่ะ
พี่คะป้าคะ
เออผัก
ลุงขาได้อยู่
ลุงค่ะ
ลุงขาเนี่ย
ไอเห็ด ตอนน้อยก็นี่เดี๋ยวบอกมันใหญ่
นี่แหละ หลังจากที่ไหว้พระธาตุแล้วก็นี่เลยเพิ่นกสิมีบริเวณนี้ครับเพิ่นกสิมีเนาะขายประมาณนี้นะครับ รอบๆนักท่องเที่ยวก็จะมานะครับ บริเวณนี้คือช่วงนี้ครับคนกะมาบ่ค่อยหลายนะครับ
มีน้อยอะไรมีน้อย
เพราะว่าเป็นช่วง
จริงที่ว่ามักต้อง
เอาไหมลูก
เอาหน่อยเดียวก็พอแล้วก็หมักมัน
โอ้บักมัน
เป็นหยัง
ดินดาไปสู้กินนี่บักมันเสียงขวางนี่
เอาตัวแซ่บๆเด้อ
ให้อีหลาเนี่ยครับจ้ะ
ใช่ครับน้องอยากกินมักตอง
ใครเอาซีดา พี่ฟิงเหรอ
บอบอบอฮอดบอฮอดบอฮอดนี่เอาแบบนี้
เท่าไหร่ เท่าไหร่มักตองแห
อ๋อไม่ต้องเสียใจ
เอ
ว
อ ค่าเบียร์
เป็นห้าสิบ
ค่ะเบียร์ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่มักตอง
เริ่มเริ่มเลยก็ได้
รวมกันเป็นห้าสิบ
รวมกันห้าสิบพัน
เออ
ห้าหมื่นกีบ
มีเจลอย่างนี้
เจปลาร้ามีวะ
เจ้าปลาแดก
อ๋อจะต้องเอิ้นเจ้าปลาแดก
แมน
อ๋อค่อยเอิ้นเจ้าปลาร้า
เอาทั้งสามเจลเลย
เจ้าปลาแดก
มีเจ้าทูเน่าบ่
อันนี้เจล
เจ้าทูเน่ามาอีกแล้ว
เจ้าอย่างเจ้า
เจ้าทูเน่าชอบตามมาหลอกหลอนอ้ายเด้อ
คืออย่าง
เจ้าบ่ฮู้หรอกเดี๋ยวเจ้าไปดูคอมเมนต์กันแล้วกัน
ดูใต้คอมเมนต์ <laughs> อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
พี่แน่ครับ
ฮะ
สมมติว่าบ่าวบ่าวเอปล่อยคลิปไปนี่เขาเจ้าจะเป็นคู่จิ้นนี่สิสิว่างไหนครับ
ไปเบิ่งกันที่ลังไม้วะ
ค่าเบียร์
สมสมมติว่าได้เนี่ยครับ
ถ้าเป็น อ่ะโอเค
เขาจะดูดูจนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยตอบด้วย สมมติว่าเขาถ่ายคลิปมาแล้วเนี่ย
ถ้าคนจีนเดี๋ยวจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเจ้าได้บ่
ได้
สักปีหนึ่งเด้อ ก็ไปช่วยอีพ่ออีแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาเกี่ยวข้าว
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
โอ้ย
เมื่อกี้อธิษฐานแล้ว
ขอขอ
บอกคุยบอกคุยเขาไปยาก
ได้ บอกอะไรนะ
บอกคุย เจ้าได้ยินเอิ้นอย่าง
บอกฮัก
ไม่ใช่ใช่
เจ้าบวม
เจ้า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 หูไม่ดีนะเจ้าลองพูดควายดิ
บอก
ควาย
บอกบอกฮักภาษาชนเผ่าให้ได้เนี่ย
โอรักเม
อืม
โอ้โอ้รักเม นึกว่าภาษาแคนโบเดีย
บอภาษาก็จะต้องมีความแบบหันรินหันริน
ฮาริ
แมน
อืม
โอรักมี
ต้องใส่ลิ้นเก่งเลย
โอรักมี
อุ้ย
เอาป้อนแน่ป้อนแน่
อันนี้หนูขออันนี้
อายเขามากเลยอ่ะเอาจริงเหรอพี่ฟิง
เอาให้ยายกินบ่
ถ่ายรูปตอนเขาเจอนาต้าได้ป่ะ
เอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาคลิปหน่อย
นาต้าจะได้ไปขอขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อ
เออเอาเอา เอาเอาคลิปเลยก็ได้ครับพี่เนี่ย
อาจจะได้เป็นอะไรอ่ะคนที่ทำให้เจ้าโดนดราม่าเต็มๆไปเพราะค่อยโดนมาหนักแล้ว
โอ
ช่องบ่าว้เอก็จะโดน
ยอย่าให้ เจ้าได้ผู้สาวไอ้มาเท่านั้นเลย
ไม่เป็นไรครับ
อ่า มือเจ้าเนี่ย
ดูหน้าลิสานี่มาทำอะไรเนี่ย
อืม
เปรี้ยว โอ้มันมัน
อดหน่อยเด้อ
หวาน
ต้องจนหวานอ่ะ
อืม อร่อย
ไอ้อยากกินบ่
อดเอา <laughs> หลังกล้องก่อน
น้ำลายเอาเหอะ
แซ่บ
อืม
แซ่บคือผู้ป้อนเลยอ่ะ
ขายถุงมือบ่ไอ้
อืม
ขายอยู่นี่ถุงมือเลยบ่
ยังบ่ได้ซิม
เออ
โอเค
โอเค
เอาฝากเนี่ยก็แล้วกันแก้มบุ๋มฝากพี่น้องเขาเนี่ยทั้งช่องอริสาทั้งช่องพีเนี่ยทุกช่องเลยเอา
เดี๋ยวเราจะได้อันนั้นเนาะขอตัวไปบนอื่นเพราะว่าเขาขอพรอยู่นี่หลายแล้วแต่ว่าเขาจะไปขอพรบนอื่น <laughs> เดี๋ยวเราจะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ครับ
และคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อ่าทางช่องของน้องอลิสาของไออันเน่และก็ของช่องแกมบูมสาวลาวไดเดอร์และก็ช่องไอเอนำแล้วก็หวังว่าเขาจะได้เฮ็ดคลิปนำกันหลายหลายเทื่อเนาะบางทีได้มีโอกาสก็
โดย
สิได้ไปยามเนาะเพราะว่าได้ไปไทยดนละได้อ่
อย่าไม่ยา
โอ้ย
อย่าไม่ยาอย่าไม่ยา
า
เออมา
ไม่ยามาอยู่อุดรนะดิ ไม่ยาอยู่ไสก็อยู่ไหนครับนครปฐมครับ
ผม
จะรุ่นนำกันว่าถ้า เอฟ ซี มักอ่าคลิปนี้ที่ว่าเยี่ยมบุ๋มแล้วก็อยู่นำไออันเน่เป็นอะไรเนาะก็บางทีมีโอกาสได้ไปเฮ็ดคลิปนำกันแล้วก็
เออ
จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนอ่าบ๊าย
โอเค บ๊าย
บ๊าย
บาย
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 คือสิขี่รถผ่านซื้อดอกตี้อุดรบัดเนี่ย
เออ
สวัสดีนครปฐมบ่ละเบิ่งทรงน่ะ
ปากซอย เรื่องสับปากซอย
โอเค